กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับในIG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอไปแล้วแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับแต่อยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmth.com กันแล้วนะครับพอเราเข้ามาเลยนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะคลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลในยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่เลยนะครับวันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดถูกใจนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ถูกใจนะครับรับประกัน30วันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็มีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานเลยนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็ rate ราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนี่ครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อินสตาแกรมกันเลยนะครับแล้วก็มาที่รูปภาพนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอก็ได้นะครับก็แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ ด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในโซนปริมาณนะครับคุณผู้ชมอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะที่เราเลือกมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของ รูปภาพนะที่เราใส่มาเมื่อกี้นี้นะครับก็ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องยอด ไลค์นะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วก็ มียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับเลยยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนี่ครับ ก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่1 บาทเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันไปนี่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางนะครับอังเปา Wallet นะครับแล้วก็ ชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์นี้นะครับจะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ และต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่เติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับมีอยู่ที่ 40 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 236 ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับแถมยังขึ้นเร็วเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิด มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ